เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นด่านรถไฟกันบ้างดีกว่า
ด่านรถไฟอะไรเหรอพี่ฝน
ด่านรถไฟไม่ธรรมดา
แล้วมันไม่ธรรมดาตรงไหน
ด่านรถไฟ Skibidi Toilet ไงล่ะขอบอก
โอ้มี Skibidi อยู่ด้านบนจริงๆด้วย
เห็นมะบอกแล้ว Skibidi Toilet โอ้โหทำไมใหญ่โตโอ้โหจังเลยอะ
พี่ฝนแล้วเราจะไปเดี๋ยวทางมันขาดนะ
<laughs> ทางมันขาดด้วยเหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้พี่เอกเงยหน้ามองแล้วเห็นทางมันขาดอยู่นะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ของแถมหรือเปล่าเนาะ
ของแถมหมอมีพรมวิเศษมีม้าอยู่ในคลองอันนี้มีม้วนความเร็วด้วยนะเนี่ย
ข้างหลังมีม้วนกระโดดอ่ะ
ม้วนกระโดดงั้นเหรอ
ใช่อันนี้จะไร้แรงโน้มถ่วง
อันนี้เป็นดาบอะทุกคน
โอ้โหราคา
ฮะราคาเท่าไหร่เหรอ
เขาไม่ได้ให้ใช้ฟรีนะ
เอาเอาเหรอพี่บอลนึกว่าใช้ฟรีได้โอ้โหราคาแหล่งซะด้วย
โหราคาไม่กี่ร้อยเองนะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อนขอดูม้วนความเร็วหน่อยก็แล้วกันเท่าไหร่นี่
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้เท่านี้ไงทุกคน
โอ้โห
<laughs> ราคาแรงไปหน่อยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าสงสัยพวกเราจะต้องนั่งรถไฟไปกันแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรเราเริ่มจากของฟรีก่อนดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเส้นทางตรงไหนนะพี่เอกบอกว่าทางขาดอะ
เหมือนขึ้นไปสักแป๊บหนึ่งมันก็จะขาดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงดิ
ไหนอะอยู่ตรงไหนอะพี่ฝนไม่เห็นมีเลยอะ
เป็นโค้งโค้งทางโค้งอ่ะ
เป็นทางโค้งอะเหรอ
ใช่แล้วนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้จริงด้วย
ไม่เห็นมันเป็นไรเลย
โอ้แล้วเราผ่านมาได้ยังไงอะ
ฉันว่าไม่ใช่ทางขาดแต่เป็นทางร่องหน
เป็นทางล่องหนเหรอครับพวกปิ๊กจอร์จไม่เคยเห็นมาก่อนเลยล่ะครับ
แล้วใครเขาล่องหนแล้วจะมองเห็นล่ะจอร์จ
เอาเหรอ <laughs> โอ้มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เออจริงด้วยแฮะปุกปิกพูดมีเหตุผลเหมือนกันนะ
เออปุ๊กปิ๊กนี่นายเป็นคนมีเหตุผลเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันมีเหตุผลทุกตอนน่ะ
เดี๋ยวก่อน โห อยากจะบอกว่าเส้นทางตรงนี้ยาวเออเออเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
อ้าวพี่เอกนึกว่าพี่ฝนกดปุ่มตีลังกา
พี่ฝนไม่ได้กดปุ่มอะไรสักหน่อย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนโอ้พี่ฝนพี่ฝนรู้แล้ว
เฮ้ยอู้ตกใจหมดเลย
ตรงนี้มันเป็นร่องอ่ะ
พี่เอกก็โดดลงเลย
นี่เห็นเปล่ามันเป็นร่องอ่ะทุกคน
แต่พอลงมาแล้วรถเราหายอะดิ
เอาแล้วเราจะทำยังไงอ่ะพี่ฝนคิดว่าจะกลับมาได้ใหม่ซะอีก
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอ่อไปเอารถมาให้ใหม่แล้วกันนะ
ฮะจะไปเอารถมาให้ใหม่งั้นเหรอ
ไปละ
เฮ้ยผู้เสียสละพยัญชนะทุกตอนแหละ มายังอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> โหอีกนิดเดียวแท้ๆเลยอ่ะเราจะสามารถไปหา Skibidi Toilet ได้แล้วอ่ะ
กำลังมาพี่ฝนเดี๋ยวขอปรับความเร็วหน่อย
อยู่ตรงไหนแล้วนี่
อยู่เนี่ยเลี้ยวขึ้นมาชั้นสองละ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวที่ฝนบอกให้ก็แล้วกันว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางที่มันเป็นแบบลูกคลื่นน่ะ
งั้นยืนยืน mark จุดไว้ก่อน
ยืน mark จุดตรงนี้ไว้นะ
ใช่แล้วยืน mark จุดเอาไว้
อืมพอเวลาพี่เอกเข้ามาใกล้ๆนี่ต้องเบรกนะเข้าใจหรือเปล่า
ได้เลยแต่ตอนนี้พี่เอกกำลังใช้สมาธิในการขับโอ้ยตรงนี้มียึกยักด้วยนะ
มียึกยักด้วยงั้นเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลดความเร็วลงสามระดับเลย
พวกปิ๊กนายช่วยพี่เอกดูเส้นทางด้วยนะ
ฉันจะช่วยดูได้ไงฉันอยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นพี่เอกเบาชะลอ
ฮะก็ชะลออยู่แล้วไง
ช้าหน่อยช้าหน่อย
แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
นั่นไงอยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละหยุดเลยหยุดเลยหยุดฮึดฮึดอือหืออือ
หยุด หยุดตรงเนี้ยนะ
อือเลยมาแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว แล้วไปได้เฉย
ก็พี่เอกลดความเร็วลงไปสามจุดแล้วไง
เออไปได้เฉยเลยอะ
แสดงว่าเราไปเร็วมากเนี่ยตรงนี้ไม่ได้
เหรอไปเร็วมากไม่ได้งั้นเหรอ
ใช่อาจจะทำให้กระโดดแล้วก็เลยพลิกคว่ำลงมาได้ไง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เป็นทางโค้งโอ้ข้างล่างเป็นดวงจันทร์ด้วยนะเนี่ย
เร่งให้มันเร็วๆหน่อยก็ได้ช้าชะมัดเลยอ่ะ
เร่งไม่ได้เหรอปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวหล่น
งั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเลี้ยงไต่ระดับไปแบบนี้แล้วกันนะ
จอร์จเห็นข้างหน้าเป็นทางลูกขึ้นไต่ระดับไปไต่ระดับมาด้วยนะครับ
ไม่น่าจะยากมากนะจอร์จนะ
จอร์จคิดว่ามันยากมากเลยล่ะครับ
ทำไมอะครับ
เพราะว่ามันมีทางเชื่อมต่อเป็นลูกคลื่นเยอะมากเลยล่ะครับ
ก็พี่เอกขับช้าลงแล้วไงครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆทุกคนค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดก็แล้วกัน
มาเดี๋ยวฉันจิ้มปุ่มเพิ่มความเร็วให้
พวกปิ๊กนายหยุดเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฉันคว่ำ
ยิ่งห้ามฉันยิ่งอยากเอามือไปกดยังไงก็ไม่รู้
อยู่เฉยๆ
<laughs>
โอ้โหเส้นทางคดเคี้ยวมากเลยใจเย็นนะทุกคนเดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาไปให้ถึง Skibidi Toilet แล้วก็ไปกดปุ่มชักโครกให้ได้เลย
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ฝนยังไงเดี๋ยวก็ต้องไปถึงอยู่ดี
ถูกต้องเพราะเราเก่ง
เพราะเราไปเรื่อยๆไง
<laughs> เพราะเราเก่งต่างหาก
เนี่ยเคยดูไอ้นี่เปล่ากระต่ายกระเต่าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เต่าเขาค่อยๆไปกระต่ายเขารีบวิ่งไง
อ๋อพี่ฝนเป็นกระต่ายเหรอ
พี่ฝนเป็นกระต่าย
แล้วใครเป็นเต่า
พี่เอกเป็นกระเต่า
ฮะกระเต่ามีที่ไหน
เออเป็นเต่า
<laughs> เดี๋ยวก่อน เฮ้ยใกล้ถึงแล้วพี่ฝนเห็นเกาะที่เราเกิดตรงนู้นด้วยล่ะ
<laughs> ใช่แล้วไกลมากเลยอ่ะ
ฮะไม่ไกลเท่าไหร่มีไกลกว่านี้อีกนะ
โอ้ไกลกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้ว
มีแบบที่ไกลกว่านี้อีกทุกคน
โอ้ยไม่อยากไปเล่นไกลเกินอ่ะ
อันนี้ใกล้ที่สุดแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
ว่าไงเหรอ
ตรงข้างหน้าพี่เอกรู้สึกแปลกๆแฮะ
รู้สึกแปลกๆยังไงอ่ะ
มันจะเลี้ยวขึ้นได้ไหมนะ
นี่ไงกำลังไปนี่ไง
เออตรงนี้มีทางยึกๆเต็มไปหมดเลย
โอ้โหโอ้โหระวังให้ดีนะมันเป็นเส้นทางไต่ระดับมันสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
แล้วจะ
ข้างหน้าข้างหน้า
แล้วจะผ่านได้ใช่ไหมเนี่ย
ข้างหน้านะพี่ฝนเห็นแล้วเหมือนที่จอร์จบอกจริงๆด้วย
ขับไปดีๆนะ
เห็นไหมครับจอร์จบอกแล้วว่าข้างหน้ามีเส้นทางไต่ระดับยึกยักยึกยักด้วยครับ
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
ทางโค้ง
ไม่ใช่ที่มันเลยๆออกมาเนี่ยดิ
ไหนอ่ะ
เศษๆที่หล่นๆเลยๆเนี่ยนี่มีปุ่มอะไรอยู่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยเขาให้เรากดหรือเปล่า
ไม่ใช่มั้ง
โอ้พี่ฝนไม่กดดีกว่ากลัวหล่น
เอออะอะฮะ
เออเออเอออะเดะ
อะไรอ่ะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทำไมไปไม่ได้อะ
เฮ้ยหรือว่าเราจะต้องไปกดตุ่มตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่อ๋อ
อะไรเหรอ
พี่ฝนดูข้างล่างดิ
ข้างล่างทำไมอ่ะ
รางไม่สนิทกัน
รางไม่เชื่อมต่อไม่เสมอกันว่างั้น
งั้นเดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลัง
ถอยถอยถอยระวัง
เออถอยหลังมา
<laughs> โอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
นี่ถอยเบาสุดแล้วนะ
ถอยเบาเกินไปหรือเปล่า
ไม่รู้โอ้ไปไม่ได้มันไม่สนิทกัน
ถอยเบาเกินไปเราจะต้องมีแรงส่งต้องถอยหลังไปเยอะๆหน่อย
เนี่ยรางไม่สนิทกันเดี๋ยวต้องทำให้รางเขาสนิทกันก่อน
มันต้องเป็นเพื่อนกัน
ใช่พอเป็นเพื่อนกันพอสนิทกันแล้วเขาจะให้เราผ่านไปได้
มันคนละเรื่องแล้ว
เอาคนละเรื่องนี่เร่งให้เร็วๆไปแล้วนะ
โอ้ยใจเย็นๆโอ้หืดโอ้โหเบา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 ลงหน่อย
เอาละปื ด เบาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหล่น
โถเอ้ย
โอ้ผ่านมาได้จริงด้วยแฮะ
โอ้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 เขามียึกยักตรงนี้
นี่ไงทางยึกยักจริงๆด้วย
งั้นเราก็ถึงแล้วล่ะพี่ฝนเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ใจเย็นก่อนข้างหน้ายังมีเส้นทางยึกยักอีกยาวไกล
ฉันว่ารีบๆจิ้มไปเลยจะได้ไปถึงเร็วๆ
ฉันว่าถ้ารีบจิ้มเข้าไปมีหวังพวกเราหล่นแน่นอนเลยอะ
พวกเราก็ไม่ได้ตัวหนักขนาดนั้นนี่นา
ใจเย็นก่อนทุกคนใจเย็นๆเราจะต้องค่อยๆไปไปทีเดียวแล้วถึงเลยอะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เอกบังคับเองไม่ต้องกลัวเรื่องใจเย็นนะพี่เอกใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ใกล้ถึงแล้วจริงด้วย
บอกแล้วว่าเดี๋ยวก็ไปถึงนะพี่เอกบังคับเพราะพี่เอกใจเย็นใจเย็น
พี่ฝนเห็นเส้นทางข้างล่างด้วยเหรอน่าจะเป็นเส้นทางล่องหนหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
ข้างล่างปูนเลยอ่ะข้างล่างล่างล่างเลย
โอ้ เขามีทางที่อาจจะแบบเอามาต่อเติมเพิ่มก็ได้
คราวหน้าเราค่อยเข้ามาเล่นใหม่งั้นเหรอ
มั้งอาจจะแบบมาถึงตรงนี้แล้วก็วนลงไปต่อข้างล่างอ่ะพี่ฝน
โอ้เป็นเส้นทางอัปเดตใหม่นั่นเอง
ไม่รู้เหมือนกันถ้าเขาทำเราค่อยมาเล่นต่อแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนตรงนั้นมีเกาะอะไรบางอย่าง
รีบๆไปเถอะ
ข้างหลัง Skibidi Toilet มีเกาะด้วย
เรามีเกาะอยู่แล้วเวลาเข้าไปถึงไม่งั้นเราจะยืนไม่ได้
โอ้โหปุ๊กปิ๊กวันนี้นายเป็นแมวฉลาดจริงๆด้วย
ฉันเก่งอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องชม
กั้นหายใจก่อนเร็วเข้า
กั้นหายใจทำไม
ฉันกลัวหล่น
หล่นที่ไหนไม่หล่นหรอกไปเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรถติดอีกแล้ว
โหรางตรงนี้เขาซ้อนกันไม่สนิทอีกแล้ว
โอ้ใจหายใจคว่ำเลยนึกว่าจะไปไม่ถึงแล้วซะอีกอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ฝนเรามาถึงแน่นอนอยู่แล้วแค่โค้งไปโค้งมาแค่นั้นเอง
พี่เอกดูอะไรนั่นเร็ว
ไหนอะ
ในดวงตา Skibidi Toilet เขามีเขามี Skibidi Toilet เป็นหน้าคนด้วยแหละขอบอก
จริงเหรอ
นั่นไงเห็นหรือเปล่า
เฮ้ยทำไม Skibidi มีตาเป็น Skibidi อีกทีอะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วข้างล่างเป็นชักโครกโถส้วมแล้วเราจะถูกกดหรือเปล่า
เราไม่ถูกกดเพราะเราทะลุโถส้วมมาเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ไงจะถึงเกาะแล้วพี่ฝน
ว้าวจริงๆด้วยในที่สุดพวกเราก็มาถึงเกาะจนได้
ถึงแล้วจ้า
วู้ฮู้
เอาละลงมาได้แล้ว
เฮ้ยสุดยอดไปเลยเรามี bandage การประสบความสำเร็จในด่านนี้ด้วยเหรอเมื่อกี้
เราสามารถรับขนมชั้นได้ด้วยเหรอเนี่ย
นี่เหรออันนี้ขนมชั้นอะไรอ่ะ
เนี่ย รับได้เอาเป็นสีรุ้งเหรอพี่ฝน
เดี๋ยว ขนมชั้นเรนโบว์
เออดีนะเอาไว้เคลื่อนที่เร็วดี
เฮ้ยเราไปได้นี่นา
งั้นเราไปข้างหน้า Skibidi กันดีกว่า
เออพี่ฝนอยากจะไปดูว่า Skibidi Toilet เนี่ยนะเขาจะหน้าตาแล้วก็แบบในโถส้วมมีอะไรหรือเปล่าไง
เหรอ ยังไงก็หน้าตาดีน้อยกว่าพี่เอกนิดนึง
เดี๋ยวก่อนนะฮึบฮึบอือเดี๋ยวขอเข้าไปดูในชักโครกก่อนดีกว่า
รอด้วยดี
ฮึบเออถึงแล้ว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 นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ทำไมฉันถึงใช้ไม่ได้ล่ะสายลุงเนี่ย
เฮ้อเออโหมันทะลุอ่ะ
รู้ถึงไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
มันทะลุผ่านไปเลยอ่ะเราเข้าไปยืนไม่ได้อ่ะทุกคน
เอามันไม่หายไปด้วยนะ
ฮะไม่หายเหรอ
ใช่ขนมชั้นเนี่ยไม่หายไป
อ้าวไม่หายจริงด้วยแฮะ
ทำไงดีอะ
โอ้ไม่เป็นไรยังไงซะเราก็ผ่านประสบความสำเร็จแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่แล้วเราสามารถมาถึง Skibidi Toilet ได้อย่างปลอดภัย
ถูกต้องเลยเห็นไหมพี่ฝนบอกแล้วว่าในดวงตาเนี่ยเขามีหน้าคนด้วยล่ะขอบอก
ใช่แล้วเพราะดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ
เออแต่จะว่าไปนี่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เออแต่ถ้าคนมีดวงตาเป็นหน้าตัวเองนี่พี่เอกว่ามันแปลกๆนะ
เดี๋ยวกระเถิบขึ้นมาหน่อยดีกว่า
อยู่ไหนแล้วเนาะ
อยู่ข้างหน้าขนมชั้นเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอกกระโดดไปหา
ติดเหรอ
ติดชนเนี่ย
เอาติดชนด้วยเหรอ
เออต้องกระโดดขึ้นมายืน
งั้นหมายความว่าวันนี้พวกเราก็สามารถผ่านด่านนั่งรถไฟมาหา Skibidi Toilet ประสบความสำเร็จแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะนะ แค่นี้ก็ผ่านด่านภารกิจนี้เรียบร้อย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย